ถ้ามันวิ่งมันก็โดดแล้ว
โอ้ยยิงติดเหล็กหมดเลยควาย
ไหวไหมลิ
ตอนหนึ่งเราไม่เอารถออกมาเหรอ
วิ่งแล้วมันวิ่งชิด
อยู่นี่อยู่นี่
โอ้ต้องใช้รถ
มักส้มมักส้มมักส้มตรงนี้ เหี้ย รัวๆเลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว ตรงต้นไม้นี่ว่ะ ไม่มีเน็ต น็อกสองแล้ว ต้องยัดแล้วมั้ง
ตัวหนึ่งไม่ สุนหมดว่ะ
อีกตัวอยู่ใต้เนินเหรอ
ไม่รู้ครับ
ไม่เห็นไม่เห็น
แต่เห็นหน้าถามตัวต้อง ชั่นหมดยาก
เราจะไม่มีที่เล่นมาเราต้องไปตบเราต้องไปสู้ติ๊กหนึ่งเราจะได้ที่เล่น
ครับ
เฮ้ย ชนมั้น่ะ
ไม่มีสโมกไม่มีเนตเหลือแต่ลูก
แบ่งได้แบ่งได้ มีโมะ
ก็เป็นเกม
แบ่งได้ยาน้ำแบ่งได้
เราจะยิงฟรีไหมให้คนละนัดก่อนแล้วค่อยขึ้นรถให้คนละนัดเห็นปะทุ่งซ้ายฟรี คนละนัด มันขึ้นรถแล้ว เหลืออยู่ตัวหนึ่ง ขึ้นรถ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  เราสู้เขานี้สถานเดียวไอ้เขานี้ที่ไอ้เหี้ยนั่นไงเนี่ยมันยิงแล้ว VGS อะไรเนี่ย
เห็นสองคนนะไม่รู้กี่คน
ตีสี่ตีสี่ตีสี่
มีอะไรหลบหลังสมกนะปาให้สมกลูกเดียวมีลูกเดียว
แบ่งแบ่งแบ่งเก็บเก็บเก็บ
เอาปะ
โอ้ยโอ้ตรงที่รถอีกตัวรถขวาอีกตัวหนึ่ง
โอ้ยเหี้ย
เดี๋ยวชุบให้ชุบเร็ว มันน็อกเยอะอะมันน็อกหมดเลยเหลือแค่สองคนปะ หรือคนเดียวเนี่ยแหละ
ทำไหมน่ะเล้ง
พี่ว่าลองรถขวาอยู่ไม่มั่นใจไอ้กอซ่าไอ้
น็อกแล้ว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 
มันก็เหลือซ้ายมันชุบกันอยู่ ที่สโมกไปที่สโมกไปลิงก์ไอ้ที่แฟดไป มีตัวหนึ่งอยู่หลังต้นไม้แน่เลย
เฮ้ยต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้นี้
เจอซ้ายเจอ
โหเจ็บมาก ขันนัดเดียว
โหมีสองตัวพี่ตั้มเจ็บหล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 บ อ่ะงั้นหลบรีบไปซ้ำรีบไปซ้ำรีบไปซ้ำถ้างั้นรีบไปซ้ำ
ไม่มียา
หลังต้นไม้อะทิ่มอยู่นะ
กูปั๊มให้ เอารถคันนี้ไปนะสองคนน่ะ
แม่ง
พี่ตั้มกับไอพีว่าเอารถคันนั้นไปเลย
จุ่มมันแป๊บนึงได้ไหม
หมวกไม่หมวกสามหมวกเลย
ต้องเร็วกว่านี้นะต้องเร็วกว่านี้ต้องเร็วที่สุดวงมาแล้วเห็นนะ ไปเลยไปเลยไม่ต้องรอ เอาไปบังไปกำบังไว้อะ ไอ้เหี้ย
4-1
แม่ง